NaKaMa.
Augment แรกก็ตัดสินตัดสินได้แล้วครับว่าเกมจะเกมจะเบิ่มหรือไม่เบิ่ม ว้าวเอาแล้วครับ เอาแล้วครับคุณผู้ดูครับ เราได้ augment ที่ไม่ใช่สี silver แล้วครับ เกมนี้จะเบิ่มเบิ่มคือลือหรือเปล่าครับ แล้วทางโคโยริโคโยริครับเลือกมาเป็น Knife Edge นะครับ ทางแบ็คโครครับเลือกมาเป็นบูเซอร์ แป๊บนึงนะ ผมจำคำนี้ไม่ได้ แม่งอ่านยากมากเลย ดูมันออกเสียงเลย
Crest.
Crash Crash ทาง Background เลือกมาเป็น Bruiser Crash ครับ ทางมุงมุงกรนะ เลือกมาเป็น t i w a b i Hunt ครับ แล้วก็คุณไซครับ เลือกมาเป็นวิ่งเร็วและฮิวสองหน่วยเมื่อจบ turn ครับจำชื่อไม่ได้ชื่อแม่งยาวช่างมันนะครับ ก็ทาง Dark Soul ครับ เช่นกันครับ ก็คือวิ่งเร็วแล้วก็ฮิวฮิวสองหน่วยเมื่อจบ turn ครับ แล้วก็คุณซันคุณซันแล้วกันเลือกมาเป็น Sharpshooter ครับก็คือสามารถชิ่งได้นั่นเองนะ ของพวก unit กระสุนแฝดครับ แล้วก็คุณลาโก้ลาโก้ปอนนะครับ เลือกมาเป็น Titanic Force ครับ ก็คือถ้าเลือดมากกว่า พันสี่ร้อย จะได้รับพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเค ครบทุกคนครับ เสียงเมื่อกี้คืออะไร ส่วนมากทุกคนไม่ได้เลือก emblem กันมาเลยนะ มีแค่ทางคุณแบ็คคราวที่เลือก emblem มาครับ ก็คือเป็น emblem บูเซอร์นั่นเองนะฮะ นอกนั้นเลือกมาเป็นแบบกลางๆหมดเลยครับ ก็มีคุณซันเนี่ยเล่นยากหน่อยนะ เอามาเป็น Sharpshooter อาจจะต้องไปเล่น Sharpshooter หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ Sharpshooter อาจจะต้องไปเล่นกระสุนแฝดหรือเปล่า มังกรครับ ไม่ใช่มุงกร โอเคโอเคและนี่ครับถึกทนสี่ต้นเกมครับแบ็คคราวสบายสบายครับ กระโดดไปเจอกับทางโคโยนิครับ โคโยริดิ สบายสบายนะผมว่าบุยสี่ต้นเกมมัน strong หมดแล้วฮะสวัสดีลูมอสครับวันนี้ภาคแข่งครับผมกำลังพากอยู่ครับเจ็ดคนเจอกันนะครับผมก็เน้นมาพากเดียวฮะเนี่ยครับสบายสบายครับแบ็คกราวด์บุยเซอร์สี่ครับ ยังไม่มีใครตั้งบอร์ดด้วยทหารรับจ้างนะครับทำไมเขาถึงลงโชกาดวะผมอยากรู้มากเลยวะโคโยริอ่ะคือถ้าลงโชกาดเนี่ยเหตุผลเดียวที่จะลงเลยคือเล่น mutant สามอะไรเงี้ย แต่นี้มันมันมันเริ่มมันลดอะ <laughs> ดูดิเขาไม่ซื้ออะไรไว้ข้างล่างด้วยนะ เล่นอย่างกับเคลียร์ไมล์เอารอดูครับ อาจจะมี comp ในใจอยู่อาจจะ force comp อยู่ ก็เลยไม่ไม่ซื้อตัวละครทิ้งไว้ด้านล่างนะก็จริงๆ ช่วงต้นเกมแนะนำให้ซื้อตัว หนึ่ง บาท สอง บาทอ่ะให้ได้เยอะที่สุดอ่ะด้านล่างครับซื้อซื้อทิ้งไว้จับคู่ทิ้งไว้ครับจับคู่ทิ้งไว้ใครสองดาวก็เอาคนนั้นลงแค่นั้นเองครับสำหรับช่วงต้นเกมนะก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรมากครับช่วงต้นเกมไม่ต้อง roll ครับมี หนึ่ง บาท สอง บาทอะไรที่คิดว่ามันซ้ำก็ซื้อซื้อทิ้งไว้ฮะพอมันรวมร่างมันก็ทำให้เราเลือดลดน้อยเอง โอ้คุณซันครับได้กล่องมาแล้วครับ กล่องสมบัติทหารรับจ้างครับ จะทำให้ผิดหวังหรือเปล่าฮะเรามาดูกันแล้วแบ็คคราวครับ ได้มาเป็นทหารรับจ้างแล้วฮะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้หยิบไปเป็นมิดฟอร์จูนครับทหารรับจ้างจะสามารถเล่นกับเอ่อ augment Bruiser ได้ดีนะ เริ่มที่จะใส่ item กันแล้วครับ สำหรับทั้งสองทีมต่างคนต่างไม่อยากแพ้ฮะ มาดูเลือดคนที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคุณมังกรครับ Academy ปกปักครับเลือดเจ็ดสิบหกแล้วครับน่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่าช่วงต้นเกมเนี่ยเลือดไม่ควรต่ำกว่าแปดสิบครับเจ็ดสิบแล้วกันอ่ะเจ็ดสิบหกก็ยังโอเคอยู่โคโยริครับเจ้าหน้าที่ sniper ครับเขาไม่ซื้ออะไรข้างหลังจริงเลยนะแต่เขาเลเวลห้าแล้วนะผมว่าเขาอาจจะมีแผนแบบฟ้าเจ็ดฟ้าแปดแล้วก็โลหรือเปล่าเพราะปกติแล้ว คือมันจะควรซื้อมันเหมือนที่ผมพูดไว้แกช่วงต้นเกมอะเราควรจะซื้อตัวละครข้างหลังไว้ถ้ามันสองดาวเราก็เอามาลงถ้ามันไม่สองดาวก็ตัดสินใจอีกทีเนี่ยตัดสินใจตอนช่วง wave wave หินนะครับก็แบบสุดท้ายแล้วเนี่ยต้นเกมเราจะบิวเป็น comp อะไร ดาร์กโซครับหัวติดไฟครับ sniper ชิ้นส่วนครับ ได้ เอ็ม เอฟ มาต้นเกมนะใส่ไปเป็น Infinity Edge ครับฐานรับจ้างตอนนี้มีสองตีนะมีซันนี่กับ Background ครับซันนี่ได้ stack แพ้มาหนึ่ง stack แล้วฮะคุณ Background ล่ะ Background เป็นศูนย์อยู่ครับแต่อาจจะเล่นเป็นเหมือนฐานรับจ้างห้อยเทคกับตังค์เยอะอย่างนี้หรือเปล่าจะสามขีดหนึ่งแล้วฮะเราจะได้เห็นรูปร่างช่วงต้นเกมนะครับว่าแต่ละคนตัดสินใจที่จะ ฝากชีวิตไว้กับบอร์ดอะไรกันพูดไล่ดูทีละคนครับโคโยริครับเจ้าหน้าที่ sniper ครับได้ฟิโอล่ามา what level ห้ามีฟิโอล่ากับบรัมครับแบ็คคราวครับตั้งบอร์ดมาเป็นทหารรับจ้างครับฝากของไว้ที่แก๊งแทงครับมังกรครับ Academy ปกปักครับฝากของไว้ที่เกรฟครับออกเปลี่ยนเป็นองค์กรแล้วครับขอไปคุณไซนะตั้งบอร์ดมาเป็นโยเดนชิ้นส่วนครับเอาโยเดนมาเล่น value ช่วงต้นเกมฮะมาดูดักโซครับจะคงเก็บ win stack นี้ได้อยู่หรือเปล่าครับยังคงยิงยังอยู่ต่อเนื่องครับสำหรับทางเคสลีนของเขา win stack รัวๆครับดักโซไอ้บัมอะไรนะนี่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 ครับโคโยริครับได้บรัมกับวีโอรามาครับแต่ยังไม่เลือก item ที่จะ slam ที่ใครครับน่าจะต้องรูดูสักสี่ขีดหนึ่ง สี่ขีดสองครับน่าจะเริ่ม slam item กันแล้วทาง ลาโกปอนครับถึกทนซามิล่าครับโอ้เลเวลเดี๋ยวก่อนนะ เลเวลห้าได้จินและมุนโดครับโอ้โหห้องคนรอบนี้นี่มัน สองเปอร์เซ็นต์ มันสุดยอดกันจังเลยวะเอาครับอักเมนสีสีสีเอาแล้ว เอาแล้วครับแล้วสีทองสองอันแบบนี้ครับมังกรครับเลือกมาเป็นซันไฟบอร์ดครับคุณซันครับเลือกมาเป็นคุณแบ็คคราวครับเลือกมาเป็นไม่ใส่ item แล้วถึกขึ้นครับคุณโคโยริครับเลือกมาเป็น Knife Edge ครับคุณลาโกปอนครับเลือกมาเป็น Knife Edge เช่นกันครับคุณไซครับเลือกมาเป็น Cybernetic ครับใส่ item แล้วจะได้เลือดเยอะครับแล้วก็คุณดาร์กโซครับ Cybernetic เช่นกันครับมาดูกันครับหรือ stack แพ้ของเขาจะส่งผลครับเขาพยายามแพ้ด้วยการเอาเกฟไปอุดทิ้งนะครับเนี่ยเห็นปะเขาเอาเกฟไปอุดทิ้งเลยอะแต่ถ้าพยายามแพ้อ่ะอันนี้ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องหยิบมาหรือเปล่าครับคือปกติถ้าอยากชนะอันเนี้ยมันควรจะหยิบเพราะว่าทหารรับจ้างมันจะได้ตีแรงๆแต่อันนี้เขาอยากแพ้แต่เดี๋ยวโอเคครับดาร์กโซกับคุณไซครับเลือดยังไม่ลดครับผมตายช้าจังเลยตอนนี้อุ้ยมีร้อยกว่าบาทอ่ะ เอ้ยเกือบฟาสแปดโอ้โหเอ้ย รูสแต็กสี่ครับคุณ คุณซันครับแล้วเปลี่ยน position ครับเอาเกฟมายืนข้างหน้านะครับเกฟนี่คือของ G แล้วเอ้า แล้วดวงซวยหรือเปล่าครับ <laughs> จะเก็บรูสแต็กแล้วดวงซวยหรือเปล่าครับเจอ NaKaMa เข้าไป <laughs> ไม่รู้ว่าดวงดีหรือดวงซวยนะครับแผนเก็บถังของเขาครับ <laughs> ไม่รู้ว่าดวงดีหรือดวงซวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะได้ ได้อะไรจากถังสี่ stack ตรงนี้ฮะตอนนี้ไม่รู้ว่ากำหมัดไปแล้วหรือเปล่าครับเปิดกล่องมาแล้วครับซันนี่เอ้ยคุณซันครับได้เซราฟีนได้ซามิล่าได้ตังแล้วก็ได้เชนเวสมาครับน่าจะต้องเล่นเป็นแบบสายชัยชนะเลยหรือเปล่าครับอันนี้คือของ จี พี นะ จี พี คือบิวนี้เลยครับแล้วเลือกที่จะอัพเลเวลเจ็ดทันทีครับคุณซันครับโลหาตัวเพิ่มหรือเปล่าฮะ โลอยู่ครับ มุนโดครับ ได้มุนโดมาเสริมทีมอีกหนึ่งตัวครับ อันนี้ก็คือกลายเป็นถึกทนหารับจ้างไปก่อนนะสำหรับคุณซันครับ แล้วก็มีกระสุนแปดจากเกฟแล้วก็คอกเมาครับ นี่ฮะเกฟสามารถยิงชิ่งได้จาก Sharpshooter เลยครับ และเกฟมีตีกระจายด้วยเหรอก็คือแบบชิ่งสามชิ่งเนี่ยคุณซันบอก ไหนๆก็ชนะแล้วขอต่อเลยแล้วกันครับมังกรครับใกล้ระเบิดแล้วครับเลเวลห้า สี่สิบบาทเท่านั้นครับดูเหมือนเขาจะ อ๋อเขาจะเล่นคาซาดินหรือเปล่าครับคาซาดินกาเลนเกฟอะครับเพราะเขาเลเวลห้าอยู่เลยครับแต่ คาซาดินกาเลนเกฟก็ ไม่ใช่ item นี้หรือเปล่าครับอาจจะหา item ไม่ได้ครับก็เลยมาเป็น item ลักนี่ครับไอจูเกาบูพับเนี่ยครับอ่าข้างที่จะ แปลกๆครับชิ้นส่วนห้าครับคุณไซครับขึ้น เจ็ด สี่ขีดหนึ่งครับเป็น default พื้นฐานครับคุณมังกรเป็นต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึงนะก็คือเวลหกครับขาดไปเลเวลหนึ่งครับคุณซันขึ้นเจ็ดแล้วฮะแบ็คคราวขึ้นเจ็ดแล้วเช่นกันครับโคโยริก็ขึ้นเจ็ดแล้วเช่นกันครับโลโกปอนก็เจ็ดแล้วเช่นกันครับทุกคนขึ้นเจ็ดหมดแล้วครับมีแค่มังกรที่ยังไม่ขึ้นครับเรามาดูบิวของมังกรกันครับ ไอ อี จูเวลกาเลตแล้วก็ Ionic Spark ครับ ยิงเข้าไปครับ แล้วมีไคสะเลเวลเจ็ดครับดาร์ก โซครับ ไคสะเลเวลเจ็ดมาครับ ไอ อี จูเวลกาเลตเหมือนกันครับเก็บทั้งทีมครับ โอ้ my gosh ไคสะได้เลือกคุณแล้วครับดาร์กโซมีใคร หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเช่นกันครับคุณไซครับไคสะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับโลโกปาวมีไหมครับไม่มีครับโคโยรินี่ดูเหมือนจะเล่นเป็น comp จินนะดูจากตัวละครแล้วครับคุณซันครับได้แก๊งแพงมาแล้วครับแล้วนี่คือแผนของเขาครับตังเยอะ damage แรงแล้วก็ Sharpshooter ตีกระจายครับฝากทุกอย่างไว้กับ จี พี ครับ ดูครับ damage นี้ครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ไคสะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไร จี พี บอกใครมันสนใจกันนะไคสะลดเลือดลดนะครับ เพราะว่ามีลูนันเฮอริเคนครับ มาครับ คุณไซครับ คุณซันครับ คุณไซแล้ววะ Academy เกรฟเหรอครับ เขามีลักแล้วครับ ด้านหลังครับ น่าจะเปลี่ยนเอาลักลงหรือเปล่าครับ มาแล้วครับ แล้วขายเกรฟแล้วลงเกรฟตัวนี้ไหม หรือว่าจะเป็นเกรฟแบก แล้วก็เป็น Academy หก ครับ อยู่ที่การตัดสินใจของ player ครับ สลับไหมครับ เหมือนจะไม่สลับ item เกฟกับ อู้แบ็คคราวครับ ถัง อ่า ระดับ หก แล้วนะครับ ตอนนี้ จะเป็น Mercenary Strike Back หรือเปล่าครับ ขออ้ากว่านี้ครับ แบ็คคราวบอก หมายถึงถังเหรอครับ ปากพี่อะครับ อะไรนะ ไปต่อครับ ไม่ไหวครับ เกฟแรงเหลือเกินครับ ไอ อี Jewel Gauntlet Ionic Spark ครับ แบ็คคราว คุณซันยังคงชนะอยู่ครับกับ จี พี แผน damage สูงกับ Sharpshooter ของเขาครับ เก้าอี้ดนตรีด่านสี่จะมีตัว ห้า บาทมาถึง สอง ตัวมีไคสะด้วยฮะ ไคสะ item ชิ้นนี้เล่นได้เหมือนกันนะ ไปใส่โมเรโลครับ เรามาดูกันครับว่าตอนนี้แต่ละคนตั้งไปถึงไหนแล้วครับ คุณไซครับชิ้นส่วน หก ครับ เดี๋ยวน่าจะเปลี่ยนนะ ผมว่าดูดูแล้ว ดูแล้วน่าจะเปลี่ยน comp แน่นอน แต่ว่าเอาชิ้นส่วนต้นเกมมาเล่นก่อนครับ Dark Soul ครับ เป็นชิ้นส่วนเช่นกันครับ แล้วดูเหมือนจะ slam item ไปที่ไคสะครับ ทางโลโกเปาครับ เป็นจักรพรรดิมหึมาถึกทนอะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้ โคโยริครับ น่าจะเป็น comp จินครับ ดูจากสภาพครับ แต่ว่ายังไม่มี สอง ดาวนะ แต่ว่าเลเวลแปดแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยว roll ขึ้น แปด ได้ครับ เอ้ย roll หาตัวละครได้ครับ คุณซันครับ เป็นทหารรับจ้าง แล้วก็ slam item ไปที่แก๊งแพรงครับ มังกรครับ ยังคงเลือกให้เกรฟเป็น damage หลักอยู่ครับ เป็น Academy สี่ครับ Academy ปกปักครับ ไม่มีเทคให้เกฟอย่างกระสุนแปดด้วยนะฮะ แต่ยิงแรงอยู่ครับสำหรับทางเกฟครับ ด้วย item ของเขาครับ จะล้มคุณไซที่เลือดร้อยได้หรือเปล่าครับ ดูเหมือนจะล้มได้ไหมครับ เอสเรียวยิงฟรีสปอร์ตมากๆครับ เอสเรียวนี่ โอ้โหฟรีจัดครับ ไม่ไหวครับมังกร ยังล้มคุณไซไม่ได้ครับ เอ้ย คุณแบ็คเขาบอกเขาปลดล็อกแล้วว่ะ ปลดล็อกแล้วครับ แบ็คคราวครับ กี่ stack ไม่รู้ครับ ตรงนี้ไคสะหนึ่งดาวของเขา เขาเก็บหมดนี่อาจจะได้ในโกเฮลอีกหรือเปล่าครับ ได้ไซออนมาได้ทูมมาครับ แล้วดูเหมือนจะ slam เก้าเลยหรือเปล่าครับ และ augment อันสุดท้ายสีทองครับ ไอ้สี prismatic ครับ คนดูได้มาเป็น Enchanter Soul ครับสำหรับทาง Background ครับ ผมไล่ดูเลยครับตอนนี้ Protector Cloud ครับสำหรับทางมังกรครับ และคุณไซครับได้เป็น Social Light Soul ครับ และไคสายืนแสงสวยๆครับ คุณ Dark Soul ครับ High End Shop ไปแล้วครับ เช่นเดียวกับคุณไซ คุณไซเลือกมาเป็น Bruiser Crown ครับ และคุณโลโกบาวครับเลือกมาเป็นติ๊บกบสองอันฮะ โอ้ ห้องนี้ครับโคโยริครับเลือกมาเป็นบวกหนึ่งช่องตัวละครนะฮะเอาแล้วครับแล้วแบ็คคาวดีดขึ้นเก้าแล้วครับเดือดเดือดครับตรงนี้เบิ่มเบิ่มคือลือครับบีบขึ้นเก้าเสริมแก่งห้าของเขาครับกับไคซาที่มี item เป็นแบบบิวเก่าช่วงต้นเกมครับไอช่วงต้น patch ฮะ กันเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อกุนซูใจแอนสเลเยอร์แล้วก็ เอช โอ เจ ครับเป็นบิวเก่าครับ ที่เร่ง damage ดีมากๆสำหรับจิงนะแต่ว่าไม่ค่อยดีสำหรับสำหรับทางไคซาครับกระโดด dodge มาครับและ เสริมแก่งห้าครับ แบล็คคาวฮะ comeback หรือเปล่าครับตอนนี้มังกรใกล้ระเบิดแล้วครับปกปักห้าครับลักเป็นปกปักไปแล้วครับตังศูนย์บาทตรงนี้ครับพลิกเกมยากมากๆฮะมีใครอีกคุณไซนี่ on fire เอาโซเชียลไลท์โซมาแล้วคือเป็นสองแสนสองไคสะไปแล้วครับดาร์กโซเหรอครับดาร์กโซมีวิกเตอร์ครับจาก high-end shop ของเขาครับ วิกเตอร์ ไอ อี ยูเวลเกาเลตแล้วก็โอ้โห item โอ้ my god โอ้ my god ดาร์กโซครับ ไปครับลอยลำครับจังหวะนี้ขอวิกเตอร์อีกหนึ่งครับเรามาลุ้นกันตรงนี้ครับพอเขาเลเวลแปดเสมือนเลเวลเก้าครับแล้วโลครับโลยัดห้าบาทรัวๆครับดาร์กโซโลรัวๆครับมาครับมายังไงเหลือสิบบาทพอหรือยังดูเหมือนจะพอใจแต่เพียงเท่านี้ครับไม่หยุดครับจินสองดาวไปแล้วไปต่อครับโอเคตังค์หมดครับได้อัปเกรดเป็นจินมาฮะผมว่าผมเชียร์แบ็คคาวดีกว่านะเป็น Mercenary Strike Back ครับมียูมิครับมีไคซ่าครับแต่ว่าตังค์หมดตอนนี้น่าจะต้องอยากกันแล้วมาเจอคุณไซครับคุณไซที่เลือดไม่ลดครับได้จิงมาแล้วสำหรับคุณไซครับจิงค่อนข้าง item ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเชียวครับ ยังไงครับจิงกับไคซ่าครับคู่ปรับคู่หูคู่เมาคู่มันคู่เบื่อครับเจอกันทุก patch ครับยังยิงกันอยู่ครับยูมิล็อกขาไปไคซ่าไม่โดนไคซ่ายิงไคซ่าฝั่งนู้นก็มีไคซ่าเหมือนกันไคซ่าล้มไคซ่าไปได้แล้วเหลือเพียงซิกคุณไซเลือดนองที่เท้าครับ ตบเข้าที่หัวครับดังปักครับนี่แต่มังกรไปแล้วครับมังกรไปก่อนครับตอนนี้ยังไงกันต่อครับไปดูตี้ไหนกันดีครับตี้จักรพรรดิครับผมว่าจักรพรรดินี่ไม่น่าเดือดแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้จักรพรรดิไม่น่าเดือดแล้วครับดูจากสภาพของอักเมนครับนี่ดีกว่าคุณซันคุณซันนี่เดือดพอหรือเปล่าเลเวลแปดหมดตูดไปแล้วครับหมดตูดพยายามหา จี พี สามดาวแต่ไม่ได้ครับได้มาเป็นถึกทนหกครับถึกทนหกกระสุนแฝดครับมาดูกันครับคุณซันเจอกับคุณไซเลือดร้อยครับที่มีจิงส์กับไคซ่าครับไคซ่ายืนแสงยืนหน้าสุดครับ ไม่สนเพราะว่าไคซ่าสามารถ dash ได้ครับ และ dash ออกไปตรงนี้โดนแซกโดนตึงหนืดมา จี พี ยังไงครับ จี พี พยายามตีไคซ่าแต่ว่าโดนยูมิล็อกขาอยู่ครับโดนระเบิดจิงระเบิดตุ้มเข้ามาครับยืนอยู่ในดงไฟครับ จี พี ร้อนรุ่มเหลือเกินกางเกงชั้นมันขาไหม้แต่ว่ายังคงตีอยู่เออกอดก็ยิงอยู่เออกอดเป็นบุยเซอร์ด้วยเลือดอย่างเยอะยังไงมุนโดยังคงไม่ตายมีโมเรโลกับมีสะท้อนโอ้คุณไซครับโดนตบเข้าที่หัวไปอีกหนึ่งครั้งครับเอาละแบ็คคาวระเบิดไปแล้วครับโอ้ เลเวลเก้าของเรา Mercenary Strike Back ระเบิดครับ เราตัดภาพมาที่ดาร์กโซครับดาร์กโซยังคงเจสสองดาวไปแล้วฮะวิกเตอร์ขาดแค่หนึ่งครับตอนนี้กำลังคุยกับตัวเองว่า Give me my Victor สำหรับคุณดาร์กโซครับว่าถ้าได้วิกเตอร์เนี่ยฉีดทีขี้ดุ้งนะครับเรามาดูกันครับมาครับ damage หลักอยู่ที่วิกเตอร์และจินครับมาเจอกับทางคุณซันที่กำลังลังเลอยู่ว่า item เนี่ยผสมอะไรดีครับ ใส่วายไปที่จูเกาแล้ววายล้มไปก่อนครับ วิกเตอร์จะได้รั่นหรือเปล่าครับมาครับเลเซอร์แรกครับเปรี้ยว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  จี พี ยังคงไม่ตายครับยังคงทะลวงเข้าไปที่หน้าครับทะลวงเข้าไปที่หน้าครับทะลวงเข้าไปที่หน้าครับฉีดมาครั้งที่สองเพี้ยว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 เหลือเออร์กอดกับมุนโดที่มันถึกเหลือเกินโอ้ ดาร์กโซโดนตบกระบาลไปอีกแล้วครับ หัวแยกครับหัวแยกครับดาร์กโซ แล้วล้มกันรัวๆครับจังหวะนี้ตัวละครห้าบาทมีไคซ่ากับกาลิโอที่ใส่กุนซูเลชเบดอยู่ครับเอาครับหยิบกันรัวๆครับ item เดือดๆครับดาร์กโซนี่น่าจะต้องภาวนาให้วิกเตอร์สองดาวหรือเปล่าฮะตอนนี้ซันนี่หัวติดไฟไปแล้วครับถึกทนหกของเขาครับอีกฝ่ายถ้าไม่มี Giant Slayer เนี่ยสู้กับคุณซันยากมากครับแล้วเออกอดสองดาวสองตัวตรงนี้ครับแล้วมี sniper มาครับให้ใครเอ่ยดีสุดผมเชียร์เออกอดครับเพราะว่าเออกอดจะตีไกลขึ้นนะแล้วก็มี damage มากขึ้นครับแล้วใส่ไปที่ควินครับควินเป็นจูเกาครับชิ้นสุดท้ายของเขาสแลมไปแล้วครับนี่ครับโคโคโยโคโยโนริครับที่ได้จินมาไวๆเป็นยังไงแล้วบ้างสภาพตอนนี้จินสองดาวแล้วครับมีทางใจแอนกับทางเจาะเกาะครับ พยายามยิงอยู่ครับทางจินครับเพราะว่ามีใจแอน Slayer อยู่ครับมุนโดโดนรวบเข้ามากระเด้งดึงครับ พี พี ยังคงตีอยู่อย่างไม่หยุดยั้งครับดีเลือดอยู่ครับแต่ว่าจินครับนัดสี่คมๆไปแต่ว่าเหลือคนเดียวแบบนี้โดนลุมมายิงนัดหนึ่งไม่ไหวครับคุณซันชนะอย่างต่อเนื่องครับ win streak ห้าครั้งครับคุณซันยังไงกันต่อครับคนอื่นคุณดาร์กโซยังคงไม่เจอวิกเตอร์ครับมีตังอยู่สิบบาทฮะคุณไซล่ะคุณไซเลเวลเก้าครับกัดฟันขึ้นมาได้ครับได้ไคสะส่องแสงสามไปแล้วฮะเป็นไคสะชิ้นส่วนนะน่าจะยังหาพวกโอเลน่าจันน่าไม่เจอครับลองเปาเป็นจักรพรรดิห้าครับ damage แรงๆเข้มๆฮะมาดูกันครับคุณโลกเปาเจอกับทำไมผมจับกล้องทีไรทุกคนต้องมาเจอกับคุณซันตลอดเลยวะอ่ะมากันต่อครับ ชาร์จทุบไปจังหวะนี้ไม่โดน จี พี แต่ จี พี โดนซามิล่ายิงอยู่ครับแล้วพยายามดูดเลือดขึ้นมาไม่ไหวครับล้มไปก่อนครับเพราะว่าจักรพรรดิห้ามันแรงเหลือเกินครับไซออนชาร์จทุบไปอีกหนึ่งทีครับจะไหวหรือเปล่าครับเหลือเพียงด้านหลังแค่สองตัวเท่านั้นนะสำหรับทางคุณซันครับแล้ว win stack ตรงนี้ครับโดนโลโกปาวครับดึงคอเสื้อขึ้นมาคุยครับหยุดตรงนี้ win stack ของเธอ ร์ไม่ไหวครับเลือดลดไปอีกหนึ่งคน เรามาสรุปพร้อมทั้งห้าคนสุดท้ายกันนะครับโคโยริครับเป็นจินครับจินเจ้าหน้าที่ถึกทนครับทางคุณซันครับเป็น จี พี ถึกทนครับทางโลโกปาวครับเป็นจักรพรรดิห้ามหึมาครับคุณไซครับเป็นไคสะสองแสงสามแล้วก็เทคชิ้นส่วนให้มีโล่เยอะๆครับแล้วก็ดาร์กโซครับยังไม่สองดาววิกเตอร์คอมครับ ดาร์กโซก็คือพยายามเล่นตัวห้าบาทได้แหละครับ สุดจะยื้อครับผัดกันแพ้ขัดผัดกันชนะยังคงไม่มีใครแบบแล้วไปต่อหรือเปล่าครับดาร์กโซบอกว่าเลเวลเก้าอะไรไม่สนใจก็ตอนนี้กูเก้าอยู่ต่อครับต่อเนื่องครับต่อเนื่องครับ roll กันรัวๆครับ roll กันรัวๆครับลักสองดาวจังหวะนี้ดาร์กโซตอนนี้กำลังเข้มงวดแล้วครับคิ้วขมวดแล้วใครมันเอาวิกเตอร์กูไป ใครมันเอาวิกเตอร์กูไป แล้วไม่เจอครับศูนย์บาทตรงนี้กระโดดไปเจอกับทางโคโยริครับที่มีจินครับโอ้จินมีตีกระจายด้วยครับแต่ของเดือดๆอยู่ครับตีกระจายใจแอนแล้วก็เจาะเกาะครับโดนลักฉีดมายังคงไม่ตายครับจินตั้งกล้องมาจังหวะนี้วิกเตอร์ฉีดมาโดนจินแต่ยังคงไม่ตายกัดฟันอยู่ลักฉีดครั้งที่สองยังคงไม่ตายยังคงกัดฟันแข็งและยิงอีกหนึ่งทีวิกเตอร์ฉีดมาไม่ไหวครับทางโซอ่าดักโซครับโอ้ my god ยังยื้ออยู่ครับไม่มีใครตายครับยังครับยังเหลือห้าคนกันอยู่แล้วคุณซันแพ้ไปคุณซันนี่ก็น่าจะพลิกยากแล้วครับความหวังเดียวของเขาคือเออร์กอดสามหรือไม่ก็ จี พี สามครับเขาสแลมทุกอย่างไปกับ จี พี และเออร์กอดครับเดือดๆครับก็ยังครับดาร์กโซก็ยังไม่เจอวิกเตอร์ครับ เรามาดูไคซากันบ้างนะคุณไซครับที่เลือดร้อยตั้งแต่ต้นเกมครับมาเจอกับทางคุณซันครับไคซาแสงสามครับคุณซูกับโมเลโลครับไอเทมก็ไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ครับ dash เข้ามาครับติดโมเลโลไปทุกคนครับกันหน้าฮิวผลักลงมากาเลโอกระโดดกระทืบเป็นซีซีอีกหนึ่งครั้งครับยูมิซีซีชาร์จอีกหนึ่งทีครับ dash เข้าไปจังหวะสองครับดูดเลือดไม่ขึ้นครับสำหรับทางอ่า จี พี ครับมาอีกหนึ่งครั้งครับโมเลโลโอ้เหมือนจะไม่ไหวหรือเปล่าครับ ของดูดเลือดแพ้ไคซาโมเรโลทั้งนั้นครับขุนซันครับเจ็บหนักครับเลือดเหลือหกครับตัดภาพกลับไปที่ดาร์กโอ้เจอแล้วครับคุณดาร์กโซบอกว่า time to show me look at me bro วิกเตอร์สองดาวไปแล้วครับเขามีห้าบาทสองดาวถึงสามตัวครับวิกเตอร์เจสและยูมิครับเดือดเดือดครับเดือดเดือดครับตอนนี้ตอนนี้ตัวเต็งนี่ผมให้คุณไซกับคุณดาร์กโซนะตอนนี้เพราะว่าคุณโลโกปาวเนี่ยเขาซามิล่าไม่สามครับคุณดาร์กโซครับที่เพิ่งได้วิกเตอร์สองดาวครับมาครับมีโชจินครับนานาเด้งเร็วมากครับแล้วช้าจังหวะแรกฉีดเข้าไปเปี้ยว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 ไคซ่าหายไปเลยครับเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่ครับไคซ่า dash หลบ แล้วไหวหรือเปล่าหรือจะไม่ไหวเพราะว่าเจสนั้นเลือดไม่ลด โอ้ my gosh เจสไข่วะเนี่ย เจโอเจดักโซเหรอ เจดักโซครับ เจดักโซแต่ว่าเหลือยูมิโอ้สูสีอยู่ครับสูสีอยู่ครับสูสีอยู่ครับแต่คุณซันแตกมาแล้วครับกับ จี พี ของเขาครับแล้วเก้าอี้ดนตรีหกขีดสี่ครับมีตัวห้าบาทอย่างยูมิแล้วก็ไทม์เคนช์ครับตอนนี้ตัวเต็งครับตกไปอยู่ที่ไคสะแสงสามครับจะพลิกสถานการณ์ยังไงครับโลโกพาวเพราะว่าทางซามิล่าก็ท่าทางจะสามยากแล้วด้วยเพราะว่าเขา slam level ขึ้นมาเลเวลเก้าแล้วนะเอาเลือก value มากกว่าสามดาวครับโคโยริครับพยายามเหมือนจะพยายามกินสามดาวอยู่ครับเพราะว่าเขามีช่องเพิ่มนะเขาก็เสมือนเลเวลเก้าครับมาครับจิน วี เอส วิกเตอร์ครับ วิกเตอร์ครับต้องดูฉีดแรกครับถ้าฉีดแรกหายหมดก็สบายใจครับมาครับฉีดแรก ปรับโอ้โห หายหมดครับ หายหมดครับไม่ไหวครับโคโยริครับแล้วตัวเต็งตอนนี้เหลือสองคนครับคุณไซกับดาร์กโซครับ unit level เก้าตีกันครับเพราะว่าอันนี้ตัวแปลกตัวแปลกขออภัยตัวแบกของโลโกปาวมันเป็นสามบาทนะครับส่วนของโคโยริเนี่ยตัวแบกมันเป็นสี่บาทนะครับก็คือเราไปเทียบ value แบบห้าบาทแบกไม่ไหวครับเราไปดูโคโยริกันดีกว่าว่าจะเป็น turn สุดท้ายของเขาหรือเปล่าครับมาเจอกับคุณไซครับไคสะแสงสามครับโดนล็อกขาไปก่อนจากเจ้าหน้าที่ฮะไคสะแต่ว่ามีโล่ขึ้นมาหนาโคตรๆจากทาง ชิ้นส่วนครับทำให้ต้นเกมนั้นที่ยืนห้าวินาทีนั้นไม่ได้มีผลอะไรไคสะมากมายครับและอีคิเทียลเรนไปอีกหนึ่งจังหวะครับตรงนี้แต่ว่าเหลือไคสะคนเดียวครับ วัน วี ไฟ ครับอีคิเทียลไป วัน วี ไฟ ของจริงเว้ย แล้วไปครับ โคโยริ ซาโยนาระครับแล้วเหลือสองคนดาร์กโซกับทางคุณไซครับใครจะล้างบอร์ดได้ดีกว่ากันระหว่างวิกเตอร์และไคสะครับก็ถ้าให้ผม spoil นะครับคุณดาร์กโซครับเอาทำเค้นไปอมไคสะครับเพราะว่าไคสะยืนหน้าครับแต่ว่าเขาเขามีล็อกขาไหมเดี๋ยวผมดูกันโอ้เขาไม่มีเจ้าหน้าที่เสียดายถ้าเขามีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะล็อกไคสะได้ไม่ได้สิทำเค้นเลือดเยอะสุดโอเคเราไงก็ล็อกไคสะไม่ได้อยู่ดีครับขออภัยล็อกไม่ได้ครับแต่ง่ายสุดคือเอาไปจุ่มหน้าไคสะครับเพราะแสงมันยืนตรงนั้นอยู่แล้วครับมาครับสองคนสุดท้ายครับใครจะได้รับรางวัลนี้ไปครับเอาทำเค้นยืนจุ่มหน้าไคสะครับไคสะได้อมไหมอมไคสะครับสวยอยู่ครับจังหวะนี้ไคสะไม่ได้ทำ damage แรกครับแล้ววิกเตอร์ฉีดกันเข้ามาครับไม่มีใครตายวิกเตอร์ฉีดทีที่สองกาเลโอโดดไปล้วงแต่ไคซาโดดมาโดนฉีดหายไปแล้วครับสำหรับทางไคซาครับเหลือลักครับนัวมากนัวถั่วมากตอนนี้ดูไม่รู้เรื่องแล้วเหลือเจสเจสใครวะใครของใครไม่รู้ มาครับของคุณ ดาร์กโซครับ ว้าแล้วยังไงครับคุณไซจะแก้แผนยังไงเพราะว่าแสงมันอยู่หน้าครับมันย้ายแสงไม่ได้ฮะย้ายแสงไม่ได้นะ ถ้าคุณอยากให้ไคสาเร่ง skill เร็วยังไงคุณก็ต้องยืนแสงสามอยู่ดีครับ ทามเคนช์ยืนอัดหน้าไคสาเช่นเคยครับรอบนี้จะได้อมหรือเปล่าครับแต่เหมือนเลียไปหาบิทแข้งครับแล้วอมไปบิทแข้งครับเป็น ไทม์เคนบอนครับตอนนี้ไคสาอยู่ไหนผมมองไม่เห็นแล้วแล้ววิกเตอร์ฉีดเข้ามาจังหวะนี้ไคสานี่ไงอีคิเทลเลนมายังคงไม่ตายครับยิงอยู่ด้านนอกครับแต่เหลือเจสที่ถึกทนเหลือเกินแล้วแดดเข้ามาอีกสองจังหวะ เข้าไปครับเจสยังคงไม่ตายยังไงต่อกาลิโอยืนแทงให้ถ้าแบบนี้ทางคุณไซน่าจะช้าหรือเปล่าครับแดดหลบ ยังไงครับยูมิต้องตอบคนเกิดนะครับนี่ไงครับ เจอไทม์เคนบอลเข้าไปครับอมผิดชีวิตเปลี่ยนครับผมพูดแค่นี้ครับอ๋อติดบอดี้การ์ดเออใช่ใช่ใช่โอเคแสดงว่าคุณไซทำถูกแล้วครับติดบอดี้การ์ดครับถ้างั้นก็การันตีอมบิทแข้งครับอย่างนี้ต้องแก้เกมยังไงครับแก้ยากครับเพราะว่าบอดี้การ์ดจะท้อนก่อนนะทำให้ไทม์เคนนั้นเฮ้ยเขาย้ายจินมาข้างหน้าเหรอฮะอ๋อไม่อยากโดนฮุกป่ะครับย้ายจินมาข้างหน้าครับจินบอกว่ายิงไกลคืออะไรยิงใกล้นี่แหละคมๆเน้นๆแล้วลักกระโดดมาตรงนี้ยังไงต่อครับวิกเตอร์ฉีดทีแรกเข้าไปปาดเข้าไปโดนไคซ่าไคซ่ายังคงไม่รอดเอ้ยยังคงรอดอยู่ครับยิงอยู่ที่รามวิกเตอร์ได้ฉีดทีที่สองครับโดนไคซ่าไหมโดนไคซ่าพ็อกอัพ จี เอ ขึ้นมาอีกทีลักพยายามยิงอยู่ครับเหลือลักกับเจสแล้วเหลือทำเคนเอ้า และเกมพลิกกลับมาอมไคซ่าไปโอ้ เฮ้ยผมถามคำเดียวนะ เมื่อไหร่จบ ด่านเจ็ดแล้วนะเฮ้ยมึงจะสู้กันอีกนานปะ มึงจะสู้กันอีกนานปะเฮ้ยเมื่อไหร่จบเนี่ยแล้วแม่งเลือดเลือดบวกสองทั้งคู่เลยเนี่ยเวนเอ้ยเนี่ยคือทั้งสองคนมีเลือดบวกสองมันก็บวกกันไปดิไอ้เวนก็คือต้องมีคนใดคนหนึ่งห้าบาทสามดาวเงี้ยหรอ <laughs> เหลือคนละตัวสองตัวเออคือมันไม่ชนะขาดอ่ะเอามาต่อครับ มาต่อครับแข้งฮุกลักมาเหมือนเดิมครับภาพเดิมๆครับ ไฟนอลไลท์มาครับไคสาโดนรวบยืนอยู่กับที่แล้วโดนวิกเตอร์ฉีดเต็มๆแบบนี้เต็มข้อครับแต่ยังคงไม่พ็อกอัพจีครับรีเลือดขึ้นมาครับ จากแสงสามครับแต่ว่าเหลือเจสปะก็แพ้นะเนี่ยเหลือเจสครับอมไคสาไปแล้ว เหลือยูมิแล้วคายไคสาออกมาแล้วลุมตีเรียบร้อยครับตอนนี้คุณดาร์กโซภาษีดีกว่าครับนี่ถ้าแสงไม่อยู่หน้าเนี่ยผมว่าห้าวันก็ไม่จบครับคือพอแสงอยู่หน้าเนี่ยมันทำให้ไคสาเล่นยากเฉยๆทางไซเขามีแค่กาลิโอเป็น ซี ซี ครับมันยื้อได้ไม่เท่าเจสครับคือเจสแม้ว่าจะไม่มี ซี ซี แต่ว่ามีข้อดีอย่าง โล่บูชิดน่ารำคาญที่ไม่เคย nerf สักทีครับ ไคสายิงฟรีอยู่ฮะเออแต่วิกเตอร์หายไปแล้วนะครับ แต่เหลือเจสก็เหลือภาพเดิมอะครับเหลือเจสกับไทม์เคนนะครับอ่าผัดกันอมอ่ะ อ่ะเอาแต่เจสตายอ่ะอมไอ้นี่คายเอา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 อมกันไปอมกันมาอ่ะเหลือคนเดียว มึงเลิกสลับชนะดิ คือชนะก็ชนะคนเดียวไป จะสลับแพ้สลับชนะทำไมให้ดันแปดแล้วเนี่ยเฮ้ย คุณไซครับได้มาเป็น โอ้โห แบนชีคออีกอันเหรอ ส่วนดักโซได้ซันไฟครับซันไฟ late game นี่ภาษาบ้านๆก็คือกระจอกนะครับทำอะไรไม่ค่อยได้ครับซันไฟ late game อ่ะเราเวลเก้าแล้วครับดักโซครับอัดอั้นเลเวลแปดโลมานานครับ ตอนนี้ขึ้นเก้าครับ เพิ่มทาลิกมาครับ มีแสงเหมือนกันนะครับ ระหว่างแสงสามกับแสงหนึ่งครับ ทั้งวันครับคู่นี้ทั้งวันครับ เลือกที่จะให้ลักโดนฮุกครับเดี๋ยวนะเซฟเฟอร์แบบนี้ โอเค เซฟเฟอร์วิกเตอร์เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้วิกเตอร์ฉีดต้นเกมครับไคซาโถมมาก่อนครับกาลิโอกระโดดทืบเข้ามาครับวิกเตอร์ได้ฉีดครับลั่นวาจาไปโดนไคซาแต่ไคซาไม่ตายครับโมเรโลมาอีกทีฮิวมาจากแสงสามอีกหนึ่งครั้งครับยังไงต่อเหลือเจสครับแต่ว่าไคซาครับพอกอัพ จี เอ นี่เจสกระโดดตามทุบครับคายออกมาทุบหน้าเข้าไปครับคุณไซครับมึงตายสักทีเถอะครับไม่ตายครับก็ขออภัยครับโทษทีหยาบคายไปนิดหน่อยครับยังคงไม่ตายครับคุณไซครับคุณไซต้องหาจันหน้าสองดาวโอเลน่าสองดาวนะฮะถ้าไม่หาเนี่ยระเบิดนะฮะมันช่วยนะครับจันหน้าสองดาวฮิวแรงขึ้นเยอะนะครับจะเป็นลัดไฟหรือเปล่าครับยืนหน้าครับอยากซัดหน้าคุณครับคุณไซบอกอยากซัดหน้าคุณครับ อยากซัดหน้าคุณครับมาตีกันวิกเตอร์รอบนี้ไม่โดนลอยด้วยครับ Final Spark มาฉีดปิ้ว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 มีใครตายไหมยูมิล้มไปก่อนครับแต่ว่าทิ้ง Final Chapter ไว้เสียเซี่ยวครับวิกเตอร์ฉีดแรงจัดครับยังไงต่อดูเหมือนจะไม่ไหวครับแล้วชัยชนะตกเป็นของ Dark Soul ครับ จี จี ครับจบแล้วครับแปดขีดสองครับโอ้นานชิบหายครับลงแรงยังไม่นานเท่านี้เลยครับ